สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับในส่วนสำหรับคลิปนี้อันมีตัวสี่ประตูตัวท็อปอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าอะไรตัวรุ่นนี้เนี่ยคือมันห่างหายแล้วก็ขาดไปจากร้านเราค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลาที่นานมาก นะครับนะคลิปนี้ณปลายเดือนเมษาแบบนี้เรามีรถเข้ามาเติมให้กับผู้ลูกค้าได้มาใช้บริการนะครับไม่ควรพลาดไม่ควรช้าไม่งั้นรถไปแล้วมาเสียดายที่หลังไม่ได้นะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อ่านขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกคนและก็พี่ๆทุกท่านไว้ล่วงหน้านะที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อ่านพาเจ้า ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Prestige นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆท่านถามหากันเข้ามาเยอะมากนะครับเพราะว่าอะไรในส่วนของตัวยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองหากระบะสี่ประตูตัวสูงไม่ว่าจะเป็นตัว Prerunner ไม่ว่าจะเป็นตัว Highlander หรือว่าจะเป็นตัวรุ่นอื่นก็แล้วแต่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะนิยมใช้เกียร์ออโต้กันซะเยอะมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้จำกัดอย่างเดียวแล้วแค่ว่าต้องผู้ชายใช้ผู้หญิงใช้ได้ไหมผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะฮะบางคนจำเป็นที่ต้องใช้ตัวสิบประตูแต่เราอยากขับขี่ที่สะดวกสบายและก็ขับสนุกด้วยนะครับถ้าเกิดเรามองว่าในเกียร์ออโต้ของตัวรถกระบะรุ่นก่อนหน้านี้ในตอนที่เทคโนโลยียังไม่ฟู่ฟ้านะครับหรือว่าเยอะมากมายขนาดนี้อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นในอีกมุมนึงนะครับซึ่งอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวเกียร์ธรรมดาดีกว่าหรือเปล่าเกียร์ธรรมดาน่าใช้กว่าหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดในปัจจุบันตอนนี้ออโต้ถือว่าเป็นพวกประเภทเกียร์อีกแบบหนึ่งที่ขับสนุกและก็น่าใช้มากนะครับเพราะว่าอะไรในส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะใช้งานในชีวิตประจำวันถูกต้องไหมครับใช้งานในตัวเมืองนอกตัวเมืองขับขี่ในที่ทำงานอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดคนที่อยู่แบบในละแวกในตัวเมืองแบบนี้เนี่ยรถติดไฟแดงเยอะไฟเขียวบางทีสองวิไฟเขียวบางทีสิบวิแค่นั้นเองนะฮะการจราจรมันติดขัดถูกต้องไหมครับตรงนี้แล้วว่าเกียร์ออโต้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหรือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบที่ตอบโจทย์ในเรื่องตรงการใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างดีกว่าพูดกันมาเยอะแล้วนะครับในส่วนของตัวสีเทาดำแบบนี้นะครับน่าจะเป็นเทา Machine Grey นะครับถ้าเกิดอันพูดผิดยังไง ใครรู้รายละเอียดหรือว่าข้อมูลตรงไหน คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของตัวรถด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มีตัว Daytime Running Light นะฮะ แล้วก็ตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้มีให้ครบเลยนะครับ Isuzu เนี่ยถ้าเกิดเราถามหาในเรื่องของตัวออปชันส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นตัว Highlander ตัวท็อปหรือว่าตัวรองท็อปออปชันจะมาเต็มนะฮะ Cruise Control Navigator อะไรต่างๆ นานาแบบนี้มีให้ครบครันหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปแบบนี้ Z อ่านต้องบอกก่อนมันมี Z อะไรบ้าง มันจะมีเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z ธรรมดา Z ดี วี ดี Z Protective Z Protective Navigator Z Protective ที่มีคำว่า Navigator ต่อท้าย อันนี้คือตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าลองไปดูแล้วว่า เฮ้ย ตัวรุ่นนี้เป็น Z ดี วี ดี ตัวนั้นคือยังไม่มี Navigator แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องเล่นหรือว่าตัว media ตรงนี้มันจะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับ อันนี้ลองจำแบบคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างด้วยนะฮะ จะได้อธิบายให้คุณลูกค้าเข้าใจแบบละเอียดนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ก็จะเป็นตัว ดี ดี ไอ นะครับ เครื่องสวยเดิมนะฮะ ไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ถ้าเกิดถามว่า อีซูซุกับโตโยต้าอะไรประหยัดมากกว่า ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราวัดจากกราฟที่เราสอบถามคุณลูกค้าที่ออกรถจากทางร้านเราไป จะเป็นอีซูซุซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเครื่องบล็อกเล็กด้วยนะครับ แต่ว่า หนึ่งจุดเก้า ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้ ออโต้นี่คือมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ในเรื่องของตัวแรงบิดเนี่ยคือมันจะสูงนะครับ เครื่องสวยไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะฮะ ไม่หลวมเดิมๆเลยแห้งๆนะครับคานหน้าเดิม แก้มข้างเดิมครับ เม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะ น็อตทุกตัวไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรงี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ตัวแผ่นเพสนะฮะ อยู่ครบซิกกงซิกเกอร์ ฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงนะครับ เท่ากับว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยถึงจะเป็นตัวปี สิบเจ็ด ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัวสภาพ มันคือน้องๆป้ายแดงอีกคันหนึ่งนะฮะ การใช้งานน้อยตัวรถสวยราคาย่อมเยาแล้วก็ผ่อนสบาย เครดิตดีก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ง่ายๆเลยครับ คล้องจองรายละเอียดครบถ้วน รายละเอียดครบทัน ชัดถ้อยชัดคำคมทุกคำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับ ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยถ้าเกิดเป็นออโต้ขับสองนะครับ ส่วนใหญ่มันจะแต่งได้หลากหลาย ถ้าเกิดบางคนรักในแนวของเข้าป่าหน่อยออฟโรดจัดได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดบางคนชอบในแนวของซิ่งซิ่งหน่อยวัยรุ่นจ๋าจัดได้นะครับ ถ้าเกิดตัวสูงแบบนี้ยีราฟแคะถ้าเกิดตัวโฉมนี้หล่อโคตรโคตรนะครับ แต่มันขึ้นอยู่ที่ความชอบนะฮะ แต่โดยเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวยางนะครับ ตรงนี้จะเป็น ซูเม็ก สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ มีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะฮะ บันไดข้างมีให้ มือเปิดทั้งสี่บานจะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเนี้ยบอกว่าถ้าเกิดเป็นตัว Z Protective แบบนี้เนี่ย อันนี้คือ Z Protective ธรรมดานะครับ อาจจะไม่หวือหวามากนัก แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวการใช้งาน มันไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวท็อปหรอกครับ ในเรื่องของตัวรถเนี่ยคือมันเป็นรถที่ใช้งาน มันเป็นรถที่เราชอบ มันเป็นรถที่เราต้องการดูแล มันเป็นรถที่เราต้องใช้งานในชีวิตประจำวันทุกวันทั่วไป นะครับถ้าเกิดออปชั่นบางอย่างขาดหาย เดี๋ยวนี้มันมีหลาย ๆ อย่างสามารถเติมเต็มได้อยู่แล้วครับ อย่างเช่นในเรื่องของตัวจอ touch screen ออปชั่นอื่น ๆ การจัดทรงตัวรถจัด fitment ตัวรถใดต่าง ๆ นานา ตรงนี้มันมีรองรับหมดแล้วนะครับ เลยไม่ต้องซีเรียสอะไรกันมากมายนะครับ ส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเป็นตัวตีนตุ๊กแกนะฮะ หรือว่าเป็นตัวผ้าใบนะครับ เป็นผ้าใบดำๆอ่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าน่าเคยเห็นกันดีอยู่แล้ว ไว้พอเวลากันแดดกันฝนได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวตีนตุ๊กแกแปะได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิมโรงงาน รถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับ มีตัวกล้องมองหลังให้ แล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะฮะ ตัวโคมไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ กันชนท้ายมีให้ แม็กไลเนอร์เอี่ยมๆเลยนะฮะ ลงน้ำยงน้ำยาทุกอย่างให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้รถพร้อมใช้งานทันที ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัว Airbag นะฮะ หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าไว้ให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวเครื่องเล่นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันก็จะเป็นตัวจอ ดี วี ดี แบบทัชสกรีนเช่นเดียวกัน แต่ไม่มี Navigator นะครับ นี่คือในส่วนของตัว Z Active ถ้าเกิดเรากดปุ่ม Home หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย มีตัว media การตั้งค่า Eco โทรศัพท์ Android นะฮะ อุปกรณ์เชื่อมต่อมือทงมือถือบลูทงบลูทูธอะไรแบบนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็เล่นพวกเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรงี้ใช้งานได้ตามปกติ ส่วนสำหรับในส่วนของตัวแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับ ถ้าเกิด Z Active Up ขึ้นมาตัวแอร์จะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวพวกแบบ Z ธรรมดาพวกนี้ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ อันนี้ถือว่าสวยเลยนะฮะ มีตัวจอ แอล ซี ดี แสดงตัวอุณหภูมิ ความแรงแอร์นะครับ เป็นแบบปรับออโต้แล้ว แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยหรือเปล่า อ๋อ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นแบบ multifunction นะครับ แต่ว่า หนึ่งจุดเก้า ไม่มีตัว Cruise Control นะฮะ เพราะว่าในเรื่องของตัวพวกแบบกำลังกำลังอะไรประมาณนี้ด้วย แต่ตัวนี้ไม่เคยเห็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Active นะฮะ ส่วนใหญ่น่าจะไม่มี เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวขับสองหมด ถ้าเกิดขับสี่เนี่ย เขาจะไปเน้นตัวแบบพวกสามพงสามพันอะไรกันประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวพละกำลังของตัวเครื่องด้วยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เป็นตัว Engine Start นะครับ Z Active ธรรมดาตรงนี้มีมาให้นะฮะ ส่วนของตัวกุญแจนะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลย ระบบการขโมยอะไรต่างๆนี้ทุกอย่างถือว่ามีให้ครบหมดนะครับ ภายในดอกเดียวนะฮะ แต่ว่าตัวกุญแจสำรองตรงนี้เนี่ยไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็มองข้างกับตัวพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว แล้วก็ตัว central lock ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ ส่วนสำหรับตัวเกียร์นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตรงนี้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้ก็ D หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นโหมดตัว Manual หรือว่า change เล่น manual แบบนี้เนี่ยมันจะใช้ในเวลาที่เราลงทางลาดชันหรือว่าอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเราขี่ไปทำงานปกติทุกวันเนี่ยแค่ดีปกตินี่ก็เหยียบเหลือแหล่แล้วครับคุณลูกค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องตัวกล้องมองหลังถือว่าชัดมาก ถือว่าชัดมากนะครับเราจะสังเกตจากตัวอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้อยู่แล้วครับในเรื่องของตัวความชัดในเรื่องของตัวความละเอียดถ้าเกิดรถปีสิบเจ็ดแบบนี้กล้องไม่มีความคมชัดเลยมองภาพแล้วไม่รู้เรื่องแสดงว่าตัวรถเนี่ยคือมันเก่ามากนะฮะแบบนั้นแต่นี่คือเห็นกันแบบจะๆเห็นกันแบบสดๆเป็นแบบนี้เลยไม่มีการเมคอัพอะไรขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะคนขับนะครับตรงนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะทั้งเบาะนั่งหน้าและก็เบาะนั่งหลังนะครับตรงนี้สามารถปรับเอนได้ตามปกติเลยนะฮะส่วนสำหรับถามว่าตัวเบาะนี่สวยไหมสวยนะฮะถ้าเกิดเป็นตัวของ Isuzu รุ่นนี้ก็คือจะมีตัวลายเหมือนคล้ายๆกับคาร์บอนเคฟลาอยู่ตรงกลางเบาะด้วยนะครับตรงนี้ถามว่าใครได้ไปเนี่ยถือว่ามันคุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดเรามีครอบครัวนะฮะหรือว่าเป็นแบบเราเริ่มต้นพวกรถกระบะออโต้สักคันหนึ่งจริงๆเราไม่ต้องไปเน้นตัวขับสี่ก็ได้ไงครับพวกนั้นเนี่ยมันคือในอนาคตว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเรารักหรือว่าเราชอบในเรื่องตัวออฟโรดซับแบบเป็นจริงๆจังๆเลยค่อยเน้นตัวขับสี่อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราใช้งานปกติประจำวันทั่วไปอะไรแบบนี้เกียร์ออโต้ขับสองก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะขยับมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าที่สุดของที่สุดแล้วแล้วตัวรถมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ด้วยปีสิบเจ็ดทุกอย่างใหม่หมดเอี่ยมหมดทุกจุดนะฮะใครได้ไปคุ้มนะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะครับคราวนี้เราดูรายละเอียดตัวรถทั้งภายในและก็ภายนอกกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้ให้คุณลูกค้าฟังกันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคนะฮะเราดูในส่วนของตัว หนึ่งจุดเก้า Z Prestige คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นตัว Hi-Lander Cab โฟร์ นะครับหรือว่าตัวสูงสิบประตูนะครับถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าประวัติดีฟรีดาวได้แต่ถ้าเกิดเรามีอาชีพมีรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้แต่เราไม่เคยมีประวัติผ่อนอะไรเลยทั้งสิ้นตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเราก็ได้มีการสอบถามในเรื่องของตัวคุณลูกค้าว่ามีการตั้งงบดาวไว้ไหมหรือว่าสนใจเป็นแบบไหนหรือว่าอยากได้รายละเอียดประมาณไหนตรงนี้เราได้ชี้แจงแล้วก็ให้รายละเอียดถูกต้องเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวเจ้าที่เซลล์ตรงนี้เนี่ยคือมันจะชัดเจนมากกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัวรถอาจจะชัดเจนมากกว่าเขานะครับประมาณนี้เลยเราดูรายละเอียดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วราคงราคาทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว ไลน์ แอด Facebook หรือว่าเบอร์ใต้คลิปวิดีโอนี้คุณลูกค้าสะดวกช่องทางไหนในการติดต่อสื่อสารติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงขอฝากตัว หนึ่งจุดเก้า Z Prestige คันด้านหลังของอันตรงนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดดูแผนไว้แล้วว่าเรามี จะออกรถสักคันหนึ่งถ้าเกิดเป็นตัวมือสองสภาพสวยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้นะฮะหรือว่าต้นเดือนหน้ามาคุยรายละเอียดกันนะครับได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนนะฮะสำหรับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวตัวรถสวยๆให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆส่วนสำหรับคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเรารอติดตามดูกันได้หรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ